มาแกล้งโดยการที่จะเผารถอะแต่ว่ามันไม่ได้เผาหรอก เบื่ออะไรไอ้เหี้ยเอ้ย วันนี้เป็นเหี้ยแล้ววันนี้เบื่อว่ะเฮ้ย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 ไอ้เกดควัน เอารถไปเลย
เฮียอะไรเนี่ย ไอ้จับ
อะไรดิ
อะไรของมึง
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่เฟรมนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายยอดด้วยทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับน้องๆวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่น้องๆรอคอยกันมายาวนานมากหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้แกล้งใครเลยใช่ไหมแพรล่าสุดที่เราแกล้งไปก็คือแกล้งเผารถพี่แบงค์นะครับผมแต่ว่าเผานั้นนะก็คือแบบเผาเผารถตัวเองแหละเผาเล่นๆแต่ว่าแกก็ดันแบบเติมไฟจริงๆใช่ไหมและทีนี้นะครับก็เลยมีคนเรียกร้องบอกว่าพี่เฟรมครับพี่ไม่เห็นแกล้งพี่แบงค์เลยอ่ะผมอยากดูคลิปแกล้งพี่แบงค์เลยก็คือคลิปแกล้งเนี้ยจะเป็นคลิปแกล้งที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอาการแบบว่าจะดราม่าเปล่าไม่รู้เว้ยแต่ว่าวันนี้เราจะเผารถอ่าแต่ว่าไม่ได้เผาจริงๆนะหมายความว่าเหมือนกับว่าเข้าใจไหมคุณผู้ชมคือแบบว่าถ้าสมมติว่าน้องๆเห็นรถอะรถตัวเองควันขึ้นขโมงอะควันขึ้นแบบขับมาเนี้ยขับมาจอดปุ๊บควันขโมงคู่เลยอย่างเงี้ยมันจะตกใจไหมแพ้
อืม
<laughs> แต่วันนี้นะครับเราจะมาแกล้งทั้งเกดและพี่แบงค์เว้ยเดี๋ยวเราจะมาดูเกดกับพี่แบงค์กันนะว่าวันนี้แกจะแบบตกใจหรือว่าจะหัวร้อนไหมแต่ว่ารถประกอบในวันนี้ก็คือนี่เราจะเอาร้อยสิบกับอีเขียวไป
แก้วเขียวด้วยเหรอทำไมไม่เอาคันเดียว
เอาเอาสองคันดีก็คันนี้มันเป็นรถซื้อแกงของเกตก็เลยเอาของเกตไปแต่ว่าคันเขียวเนี่ยเป็นคันที่พี่แบงค์รักที่สุดเลยแล้วแบบว่าเฟรมขับเข้ามาแล้วตอนนี้พี่แบงค์ไม่อยู่ด้วยอยู่แต่เกตคนเดียวนอนหลับอยู่เลี้ยงลูกอยู่เดี๋ยวเจอกันแต่ว่าบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยพี่แล้วพี่จะแกล้งไงก็แผนของเรานะครับก็คือนี่มาดูนี่ในนี้นะครับผมนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า
อืม อืม แข่งไดไอซ์
น้ำแข็งไดไอซ์นะครับสำหรับน้ำแข็งไดไอซ์เนี่ยคุณผู้ชมเข้าใจไหมเวลามันโดนน้ำอ่ะมันจะมีควันฟู่ออกมาดิน้องๆดูดิสังเกตดิยังมีควันเลยเห็นไหมนี่พี่ซื้อมาสี่ห้าอันแล้วคิดดูนะเว้ยเอาไปใส่ในรถมอไซค์อ่ะเออแต่ว่าถ้าใส่รถมอไซค์บางคนถามว่าเอ้ามันต้องราดน้ำไม่ใช่เหรอเดี๋ยวพี่หากระติกน้อยๆแล้วก็ใส่นั้นแล้วก็รีบเทน้ำแล้วก็รีบขับเข้ามาเลยแล้วคิดดูนะแบบควันมันฟุ้งรถอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะแพ้
อืม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เห็นไอ้เกดแล้วเห็นไอ้ซิปไอ้เหี้ยซิปแม่งมาพอดีเลยก็เดี๋ยวให้ซิปนะครับช่วยถือกล้องให้ไอ้ซิปวันนี้กูจะมาแกล้งพวกพี่แบงค์ไก่เกดเว้ย
อะไร
จะมาแกล้งโดยการที่จะเผารถอะแต่ว่ามันไม่ได้เผาหรอกมันเป็นเขาเรียกอะไรวะไดไอซ์ไดไอซ์ นี่โอ้โห เชี่ยดูดิ ไอสัตว์โคตรใหญ่อะแล้วมึงคิดดูนะเว้ยถ้าเกิดว่ารถคันนี้ควันขึ้นอะรถจะระเบิดอะมึงเข้าใจลมรถระเบิดปะ <laughs> มึงว่ามันจะเนียนปะวะอันนี้ผมบอกแผนในซิปเรียบร้อยแล้วนะครับซิปว่ามันจะเนียนไหมซิป วิน้ำก็ร้อนจังวะไอ้สัตว์ เดี๋ยวราดเลยนะราดเลย อันนี้ผมเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยโอ้โหซิปดูดิซิป ซิปดูดิ ซิปดูควันดิซิป
น้อยไป
ตรงไหนวะเอาอีกปะ
มาอีก
เบื่ออะไรไอ้เหี้ยเอ้ย วันนี้เป็นเหี้ยแล้วนี่เบื่อป่ะเฮ้ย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 ไอ้เกดฟัน
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
ไอ้เกด
เหี้ยแฟน
เฮ้ยไอ้เกดเราจะระเบิด
โอ้ยสัตว์
ไอ้เกด
มึง มึง
ไอ้เกดควันขึ้น
อีเฟรม
มึงดับรถดิ
มึงมึงอะไรนะมึงดับสิ
มึงดับรถดิ มึงมาดับสิ
เฟรม
มึงมาดับ ไอ้เกดดับรถแล้วไอ้เกดควันขึ้นแล้วไอ้เกดไอ้เกดควันจะระเบิดจะระเบิดแล้วเกด
เฟรมเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้ำขอน้ำก่อนเดี๋ยวเฟรม เฟรมเดี๋ยวเฟรมเฟรมเดี๋ยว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 
ไอ้เกดแล้วเพื่อลูกเมียมึงเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว มึง
ไอ้เกด
มึงมึงสั่นเลยได้ไหม
สาดเลยสาดเลย เฮ้ย โอ้โหโหไอ้เกดไอ้เกด ควันขึ้นเฉยเลย
เอามึงจะระเบิดไหม
ไม่รู้ดิ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย อุ้ย
อะไร โอ้ยควาย ได้ไอ้ แม่งเอ้ยไม่ออกจะ
ไอ้เกดแล้วมึง มึงสาดทำไม ไอ้เกด เดี๋ยวนี้กูจะมาแกล้งเล่นเฉยๆอันเนี้ย
มึงเล่นแรงไหวเปล่าเฟรม
ไม่ได้แรง
โอ้แม่มึงกูตกใจสัตว์กูร้องซะลูกกูตื่นเลย
แกล้ง โอ้โหขวัญ
สนุกมากมั้งมึงอ่ะสนุกมากโอ้ยเอ้ยตกใจที่ไหน
เออเฮ้ยทีนี้ คือกูก็อยากทำคลิปแกล้งแหละเด็กๆเขาอยากให้กูแกล้ง
โอ้เล่นแรงเกิน
เออ กูจะแกล้งพี่แบงค์อ่ะเอาไว้ร่วมมือกูวะ
โอ้ไปไปไปแกล้งมันลองดู
ลองดูเหรอไอ้เหี้ยแล้วมึงสาดน้ำซะเปียกเลย
อืม สัตว์กูตกใจเว้ยมาซะแบบควันท่วมเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย ดูดิทุกคน ไดไอยังอยู่เลยเหี้ย
เอาจับได้เหรอ
จับได้ไหมเย็นไอ้สัสโอเคทีนี้
เออ
<laughs> ทุกคนก็เห็นแกล้งไอ้เกมแล้วนะครับเดี๋ยวคือกูจะแกล้งพี่แบงค์ไว้พี่แบงค์จะมากี่โมงไง
ไม่รู้เดี๋ยวลองโทรหามันดู
โอ้โหขนาดไอ้เกดแม่งเอาน้ำสาดทุกคนที่ดูนะครับเดี๋ยวทีนี้กูจะเอาอีเขียวออกไปมั่งกูจะเอาอีคันอีเขียวออกไปแกล้งแก โอเคไหมเออเอา
หรอ แต่แกล้งว่าอีเขียวนี่ควันท่วมรถอย่างเงี้ยนะ
ใช่อีเขียวควันท่วมเหมือนกัน
โอ้โหร้องเลยแหละทางนั้นน่ะ
เอางี้ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวกูอ่ะจะออกไปรอไก่ซิบ้านบ้านบ้านน้องพี่แบงค์แล้วทีนี้ที่พี่แบงค์มาเดี๋ยวกูขับอีเขียวเข้ามาโอเคไหมเออตามนั้นไปเจอกันทุกคน
เออ เออเออ
ไอ้เหี้ยบางทีก็งงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์ไอ้เหี้ยรถเป็นไรไม่รู้พี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถเป็นไรไม่รู้เฮ้ยรถเป็นไรไม่รู้พี่
เอ้าไอ้เหี้ยรถเป็นไรอ่ะรถเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป้
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยรถไหมไอ้สัตว์
เป้ รถเป็นไรไม่รู้พี่แบงค์
มาก่อนดิ
เอา
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย โอ้โหเอารถเป็นไรไม่รู้
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้จับ
อะไรดิ
อะไรของมึง
โอ้โหอะไรวะ ไม่เนียนเลยของงาน
กล้องอยู่นั่นแหละกูเห็นอยู่ไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้ยี่จ๊อบแม่งเนียนไอ้เซฟ
มึงเล่นเหี้ยอะไรฮะมึงเล่นเหี้ยอะไร
มันคือไดไอซ์พี่มัน
ไดไอเหี้ยอะไร
มันคือไดไอซ์
ฮะ
มันคือไดไอซ์เข้าใจไหม
ไดไอเหี้ยอะไรเนี่ยน้ำแข็งแห้งนะไอ้
เออ เฮ้ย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 เอา โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยผาย
โอ้โห
ไป
อะไรวะ นี่ผมแกล้งพี่เนี่ย
มึงคิดว่าบ้านมึงเป็นสวรรค์เหรอมึงเอามาใส่นะฮะ
เอาก็อยากให้รถมันมีแบบว่าอุดมการณ์ที่แบบว่าบุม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 พี่แบงค์
เดี๋ยว
ไปใจนู่นเป็นไงล่ะ
ไม่มี มึงว่างไงไอสัตว์หมา
เอา เอ้ยพี่มันแข็งเลยพี่แบงค์มันแข็งไอ้เหี้ยมันแข็ง
มึงเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหเหี้ย เลอะเลยว่ะไอ้เอาเอาเอา
ยังอีกยังเอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เอา มันแข็ง
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ผมอยากให้รถพี่มันมีอะไรไงเข้าใจไหมเวลาขับแล้วมันมีควันนะพี่เข้าใจไหมอยากให้มันมีควันนะพี่เข้าใจไหมเอออยากจะแกล้งเฉยๆแบบว่าเอออยากจะร้อนเอาไอ้เหี้ย
เออ เออ
เย้ย
คนโง่จะแก้อะไรกูกูฉลาดคอยรถกูจะมีควันได้ไง
โอ้ย
นี่ครับทุกคนอันนี้คือเป็นตัวดับความกระหายของมัน
ดับกระหาย ดับกระหายอะไรพี่ก็
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะทำการทดลองให้ดู
ไหนอ่ะเฮ้ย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 ไอ้เชี่ยเอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งโบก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 เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดมาไม่คุ้มเด้อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะพี่ผมถามจริงเอาถ้าสมมติว่ามันรถรถพี่ไหม้จริงๆทำไงเอา
มันไม่ไหม้รถคันนี้กูถอดแบตไว้มันจะไหม้ได้ไง มันโง่ครับทุกคนพี่ถอดแบตไว้
อยากจะแกล้งเฉย
เอ้ยเหี้ยแต่เจ็บนิ้วจริง
มีควันไงมันมีควันไงแล้วเท่ปะล่ะเวลาขับรถไปควันขึ้นปอบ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 
เออเฮ้ย ไปแกล้งไอ้เกดเรียกไอ้เกดมา
แกล้งไปแล้วไอ้เกดแกล้งไปแล้วแกล้งไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยดิอยากแกล้งเมียใช่
เอาเหรอ
โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามแล้วก็น่าติดตามที่ช่องบุตรจันทร์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สนุกมากๆเลยคนดูก็แบบ
ใช่ครับ
อยากให้แบบ
ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
รถเอาเอาเอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคุย
ไปแล้วครับทุกคนดูสภาพ
Like hoy es fiesta.